ปลายมันล่นอยู่ข้างล่างที่จะวานให้เขา ขึ้นไปเทียบไปหน่อย
เดี๋ยวจะวานเอาขึ้นให้เสียบให้หน่อยเรื่องของอานั่น <laughs> นี่
เนี่ยนั่งที่ปลายมันล่นอยู่ข้างล่าง
ไอจุกมันอยู่ข้างหลัง เอาขึ้นไม่เป็น เดี๋ยววานเอาขึ้นให้หน่อยหนึ่ง
ไม่ใช่ไอ้นั่นปลายมันอยู่ข้างล่างมันล่นอยู่ข้างล่าง
ว่า
แต่คือเราให้เทียบไปหน่อย
อยู่วัด
เออตัดนี้กัน
วัดหนองตอง
เออจัดอันนี้แล้วก็จะ
เอาถาดเพิ่นเอาถาดมาลง บ่มื้อนี้ไปมาแล้ว เอา
สวยมาก
<laughs> กูจะหูไหม
สวย สวยมากแต่นุ่น
ไปยัง
สวยมาก
อ๋อ
บอกอะไรนู่นเนี่ยอยู่ใน
เออถ้าไปแล้วสิเอามาให้ดอกถ้าบ่ได้ไปก็แล้วไป
นาคนได้
โอเค มา
ใช่ใช่
ปุ่นคือสิเลาะคัก เอ้า
<laughs> ยอด ลมพัดหล่นตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ได้ไม้ กิ่งไม้
<laughs> กิ่งไม้เหรอ
เออ
ไม่ใช่หล่นใส่หัวคน
แรง
โอ้
อ่า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยงาม
ยังไม่ใช่สีขาว
โอ้เป็นพระนี่ได้รวย เป็นพระพุทธรูปที่เขาจะเห็นข้างหน้านะ
เรามีพระ
เออพระคุ้มครองแล้วน่ะ <laughs> แต่ท่านมีพระคุ้มครองด้วย
แล้วสิว่ากูบ่ได้ โอ้ย เลยมาถามกูแน่กูอยากได้บอก กูคุมกู
หลัง เอาเข้าหาตัวพี่ก่อน
พระคุ้มครองหนูสี่องค์หมู่เด้นั่นธรรมดา
อ้าว นะ พอประกอบเสร็จแล้วตังค์แล้ว
<laughs>
ขอจกสัก5 ชั่วโมง <laughs> จกเงิน
เอาแล้วล่ะบ่แล้วล่ะก็กลับ
เอาเงินก็ให้แต่มื้อนั้นแล้วเด้อเงินน่ะนะ <laughs> ฮะ
เสร็จแล้วก็ไป
เออเฒ่าแก่น่ะนะ
เขาฟังลาวรู้เรื่องบ่เนี่ย
เงินก็ให้แต่มื้อนั้นแล้วกลับได้เลยเด้อ โอ้ยมันอยู่บ่ล่ะคือยังงงเงกงงเงกอยู่นั่น
กาวท่านแห้งเขาใส่กาวไว้
อ๋อเหรอ